สนับสนุนโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก เอาละครับ ตอนนี้มาพบกับช่วงของ IT Update ครับ ในช่วง IT Update สัปดาห์นี้นะฮะ ผมก็มาประจำการอยู่เหมือนเดิมแล้ว ก่อนจะเข้าถึงข่าวสารวันนี้ผมก็มาแนะนำสินค้านะฮะ ตัวนี้ที่เห็นนะฮะ จะเป็นตัวกราฟิกการ์ดนะฮะ การทำงานในรูปแบบสถาปัตยกรรมนั่นเอง หรือว่าการออกแบบนะฮะ ในรุ่นของ Sapphire นะฮะ เอ เอ็ม ดี ไฟ Pro วี ห้าพันเก้าร้อย นั่นเองสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะ สามารถติดต่อไปที่ Deva Natural ได้นะฮะสำหรับการสั่งซื้อนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูข่าวแรกกันเลยดีกว่าครับ ข่าวแรกนะครับ กับเกมสุดยอดแห่งความฮิตทั้งระบบ Android และ iOS นะฮะ ในเกม Angry Bird นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ทางบริษัท Rovio นะฮะผู้ผลิตเกม Angry Bird นะฮะซุ่มทำ Angry Bird ภาคใหม่อยู่นะฮะซึ่งมีภาพเป็นปริศนาขึ้นมาแล้วนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เขาได้เปิดเผยมาแล้วครับว่าภาพปริศนานั้นก็คือ Angry Bird ในเวอร์ชัน Star Wars นั่นเอง ซึ่งจะปล่อยให้ดาวน์โหลดนะฮะกันในวันที่ แปด พฤศจิกายนนั่นเองครับอาข่าวที่สองครับกับข่าวของทาง ดี แท็ก นะฮะ ตอนนี้ ดี แท็ก นะฮะได้ทำการทดสอบระบบ สี่จี แล้วนะฮะที่วิ่งด้วยความเร็วสูงนะฮะบนเครือข่ายนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกะบิต per second นะฮะ ซึ่งทาง ดี แท็ก นะครับผมได้รับความเห็นชอบจากกสทชนะฮะให้ทดสอบนะฮะในระบบ สี่จี เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะฮะขณะเดียวกันแผนปรับปรุงของทาง ดี แท็ก นะฮะทุ่มงบประมาณไปทั้งหมด สี่หมื่น ล้านบาทแล้วนะฮะตอนนี้เริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยกันนะฮะซึ่งทาง ดี แท็ก นะครับก็ถ้ามีบริการ สี่จี ขึ้นมาในประเทศไทยนะฮะจะสามารถเป็นผู้นำนะฮะทางด้าน สี่จี ที่มีความพร้อมที่จะให้บริการรวดเร็วที่สุดด้วยฮะซึ่ง สี่จี นะฮะก็จะมีผลยังไงกับเราบ้างก็รอลุ้นวันที่ สิบหก ก่อนนะฮะกับการประมูล สามจี นะฮะ สามจี ยังไม่เริ่มเลย สี่จี มาแล้วเออดีจริงๆ เอาละฮะเรามาดูข่าวของ iPhone ห้า กันต่อนะฮะ ซึ่ง iPhone ห้า ก็มีปัญหาอีกแล้วนะฮะกับเกี่ยวกับการถ่ายภาพนั่นเอง ซึ่งผู้ใช้ iPhone ห้า นะฮะที่ซื้อไปนะฮะแล้วไปใช้งานได้มีการถ่ายรูปภาพนะฮะในแสงจ้านั่นเอง เกิดแสง flare สีม่วงนะฮะมาปนอยู่ในภาพนั่นเอง หลายๆคนนะฮะมีการแจ้งปัญหาไปทาง Apple Apple ก็ได้ออกมาแถว่าเอ้ย แฉว่าไม่สิ ชี้แจงว่าแสง flare ที่เกิดเป็นสีม่วงนั้นเป็นเรื่องปกติครับของกล้องของทาง iPhone นะฮะเพราะว่ากล้องมีขนาดเล็กนะฮะทาง iPhone นะครับได้ออกมาบอกวิธีการแก้ไขครับผมไม่ต้องห่วงฮะคนซื้อ iPhone ห้า ไม่ต้องห่วงครับเขาออกมาบอกว่าคุณก็เปลี่ยนมุมถ่ายซะสิ นั่นสิเนาะเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะ ASUS นะฮะประกาศเปิดตัวธุรกิจคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่า Desktop พี ซี นั่นเองสำหรับกลุ่มลูกค้านะฮะผู้บริโภคสู่ตลาดประเทศไทยอย่างเป็นทางการ โดยผลิตภัณฑ์ของ ASUS นะฮะ Desktop พี ซี ตัวนี้นะฮะได้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะฮะกลุ่มของ Gaming นะฮะกลุ่มของ Lifestyle และกลุ่มของ Performance นั่นเองสำหรับการเปิดตัวธุรกิจครั้งนี้นะฮะ ASUS นะครับได้เปิดตัวในรุ่นของ อาร์ โอ จี Titan นะฮะ ซี จี แปดแปด แปดเก้าศูนย์ Desktop พี ซี นะฮะ ในสเปคคร่าวๆครับของ Triton นะฮะ ในส่วนของ ซี พี ยู นะจะเป็น Core ไอ เซเว่น สามเก้าหกศูนย์ เอ็กซ์ นะครับผม และนอกจากนั้นนะฮะ ชุดระบายความร้อนจะเป็นแบบชุดน้ำระบบปิดอีกด้วยสำหรับเรื่องราคานั้นเพื่อนๆก็ลองไปสืบหาเอาเองนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็มีเทคโนโลยีนะฮะอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่เรียกว่า Rockytron นั่นเองนะครับผมซึ่งไอตัวเนี้ยไอ Rockytron ตัวเนี้ยมันจะเป็นช่วยการเปิดปิดประตูบ้านนะฮะผ่านโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนั่นเองที่มีแอปพลิเคชันนะครับผมในการเปิดปิดล็อกประตูบ้านสำหรับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยมีเพื่อนมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราขี้เกียจไปเปิดประตูแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วสามารถปลดล็อกประตูผ่านแอปพลิเคชันได้เลยครับซึ่งสะดวกสบายมากมายเลยนะฮะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะฮะสวิตช์อายถ่ายภาพเบลชาข้อมูล no รายงาน เอาละฮะก็จบไปแล้วกับรายการของเราในวันนี้นะฮะซึ่งเพื่อนๆก็คงได้รับสาระมากมายเลยทีเดียวนะฮะทั้งข่าวทั้งช่วงของ
ครับ
Showtime
ที่เรานำเสนอเกี่ยวกับ stadium จาก Neolution Esport
วันนี้ถือว่ามีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นกับรายการเรานั่นเอง
ใช่ครับ จริงๆ เดี๋ยวเราจะมีพาไปชมสถานที่เกี่ยวกับ ไอ ที อะไรต่างๆ ว่าเฮ้ยที่ไหนมีอะไรน่าสนใจเราก็จะพาไปชมนะครับ
อ่า
ไม่ใช่เฉพาะในส่วนของคอมพิวเตอร์อย่างเดียวก็ยังมีส่วนอื่นๆใช่ครับ
อ่าแล้วก็ในส่วนของเทคโนโลยีในต่างๆที่แบบน่าสนใจเราก็จะพาไปนะฮะหรือว่า
หรือ ใครมีเออ
ใครใครเออใครมีอะไรที่แบบน่าสนใจเฮ้ยอยากผมผมไม่ดีผมอยากโชว์
อ่าครับ
ติดต่อเข้ามาฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม ครับ
ครับผมหรือว่าทาง Facebook ก็ได้
อ่า Facebook นะครับแฟนเพจของเราก็คือ Complete Production นั่นเอง
โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนครับ
ครับผมก็ฝากไปด้วยนะฮะกับเว็บไซต์ของเรานะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม ครับ
ครับผมกับแฟนเพจที่เราแจ้งมาแล้ว Complete Production ครับ
อ่าสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ